ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Identity V กันอีกแล้ว กลับมาแล้วกับคลิป ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันมากๆเลยนะแบบไม่ว่างจริงๆอ่ะ มา ครั้งนี้คือเราจะมาเล่น น้อง จินตลากันนะ นี่ ก็คือแบบในช่องก่อนอ่ะ ในช่องแบบ
ต้องส่งกำลังใจไปให้กับครอบครัว
เคยเล่นตัวนี้มาแล้วก็เล่นไปหลายรอบมากเลยมา
นะครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
คราวนี้เราจะพาน้องไปเล่นกันมา
น้องไอซ์มีการโพสต์ในอินสตาแกรมนะครับบอกว่า
เดี๋ยวเข้าเกมก่อน
อาการล่าสุดของน้าค่อมเนี่ยทรุดหนักครับเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น
มา เข้าเกม
น้องไอซ์นะครับก็โพสต์ผ่านอินสตาแกรมบอกว่าขณะนี้อาการของคุณพ่ออยู่ในภาวะโคม่า
คือแบบไม่ได้เล่นตัวนี้นานมากๆเลยอะ
เหลวรวมถึงการทำงานของร่างกายโดยเฉพาะชีพจรของความดัน
มา โอเคได้ห้องแล้ว
ยาที่ให้มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นได้
มา กด กดแล้ว โอเค
แพทย์ได้ทำการช่วยเหลือทุกทางแล้ว
มา เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นน้องจินตลา
ซึ่งการฟอกเลือดในตอนนี้ก็อาจจะไม่ช่วยร่างกายหยุดเต้นชั่วคราว
น้องจินตลาอยู่
ยาควบคุมอื่นๆก็ช่วยไม่ได้เนื่องจากมีอาการติดเชื้อซึ่งอาจจะทำให้
นี่ไงเจอแล้วมา ใน skin อะไรอะ
แย่กว่าเดิม และหากเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น
skin เสน่หานะ มา
หัวใจอาจจะเกิดการตอบสนองน้อย
โอเค ไป พร้อม
เนื่องจากอวัยวะ
รอเพื่อนกดกันก่อน
เหลวพร้อมกันนี้นะครับก็มีการติดแฮชแท็กหนูภาวนาและสวดมนต์ให้คุณพ่ออยู่ตลอดเวลาหลังจากมีข่าวนี้เกิดขึ้นนะครับก็ทำให้สูงสุดและเข้มข้นมี6
มา รอกันก่อน เอาล่ะ
ก็คือกรุงเทพมหานครชลบุรีเชียงใหม่
ตอนนี้เราเข้าไปในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ด่านโรงงานผลิตอาวุธ โอ้โห
โดยให้ประชาชน
คือแบบทุกคนเล่นมาแบบ
ต้องสวมหน้ากากหรือว่าหน้ากาก
คือเจอด่านนี้บ่อยมากเลยอะ
เมื่อออกนอกบ้าน
ไม่แบบ มันไม่เปลี่ยนเลยอะมันมีแต่ด่านนี้เหรอ
หรือออกไปในสถานที่ ห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มเกิน 20 คน
มา ปั่นไปก่อน เดี๋ยวเราจะไม่ใช้กล่องนะทุกคน เราจะเก็บกล่องไว้จุก
ในร้านนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับแต่ซื้อ
มา เราปั่นเครื่องนี้ไปก่อน
และให้ร้านอาหารเปิดขายได้ไม่เกิน 21 นาฬิกา
มา
ส่วนร้านสะดวกซื้อเปิดตั้งแต่ 4 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา
อุ้ย มีคนโดน ฆาตกรคือแจ็คเดอะริปเปอร์นะทุกคน มา เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จ
มากกว่า 50 คน
ตอนนี้เครื่องก็แบบปั่นใกล้เสร็จแล้ว มา เพื่อนก็ยังแบบไม่ล้มเลยด้วยคือแบบเพื่อนจุกได้นานมากเลยอะทุกคน มา
การดูแลนิสิต
เพื่อนจุกแบบโคตรนานเลยมา
จะเปิดเป็นศูนย์แรกรับและส่งต่อผู้ป่วยเป็นกระทรวงสาธารณสุขครับ
ไปปั่นเครื่องอื่นต่อ คือแบบ
ก็จะให้ผู้ป่วยที่
หาเครื่องก่อน อุ้ยมีเครื่องอื่นใกล้ๆ โอ้โห
แสดงความยินดีนะครับ
ปั่นเสร็จคือล้มพอดี อุ้ย เสร็จไป2เครื่องมา
1668
เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนกัน เราจะใช้กล่องเต่างอยของเรา
ประเมินอาการวิ่งเข้าเกณฑ์แล้วก็จะส่งตัวผู้ป่วยไปรับเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจรักษาและส่งต่อผู้ป่วย
มา โอ้ยอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ มา อยู่งั้นอุ้ย มัน mark เราไว้ด้วย
เป็นระดับ
นั่นไง
กันนะครับคือสีเขียวสีเหลืองและ
มีคนเข้าไปช่วยแล้ว โอเค
ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่มีความพร้อม
มาเดี๋ยวเราปั่นก็ได้มา ใช้กล่องเร็วก่อน มา
คือไม่มีอาการนะครับจะส่งไปยังโรงพยาบาลสนาม
ไม่ต้องเก็บไว้กล่อง มา วางไป
ผู้ป่วยมีอาการสีเหลืองหรือว่าสีแด จะส่งไปยังโรงพยาบาลที่มีเพียงพอรักษาผู้ป่วย
วางกล่องไว้ จะได้เร็ว
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับเตียง
เอารีบๆช่วยดิ
ที่ยังไม่พอ
อุ้ย
จะส่งต่อไปยังโรงพยาบาล
อุ้ย อุ้ยจะมาแล้วมาวิ่ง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 
จังหวัด 5จังหวัดนะครับ
วิ่ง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 จะมาแล้วจึ๊บ
บริการวัคซีนกันบ้างนะครับ
คือแบบมันล่องหนอะเมื่อกี้ไม่เห็นเนี่ยมันตีหมอกมาให้เราอะ
มีคนไทยกว่า 1,059,796 คน
คือแบบซวย มาไม่เป็นไร ยังไม่ได้ใช้กล่องเลยปล่อยก่อนแป๊บนึง
และมีคนได้ฉีดวัคซีน2เข็มกว่า 220,000 คน
โอ้โห มา ไม่เป็นไร มันมาร์คเพื่อนเราไว้คนหนึ่ง
คุณเตรียมพร้อมให้ดีนะครับจะเปิดให้ผู้ป่วย7กลุ่มโรค
เธอฮิวเสร็จแล้วมาช่วยเราก่อนนะ
10 ปีขึ้นไป
เราไม่ไหวแล้ว
สามารถแอดไลน์มีหรือยังครับไลน์หมอพร้อมเวอร์ชัน2นะครับเพื่อจองคิวฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับ
มา ฮิวกันเร็วๆเลย รีบมาช่วยตันเฟส
คุณผู้ชมเองนะครับยังสามารถเป็นสะพานบุญแล้วก็บริจาคนะครับเพื่อที่จะ
มาช่วยฉันหน่อยอีกกดปิดกดปิด มาช่วยฉันหน่อย
ช่วยเหลือบุคลากรทางด้านการแพทย์และก็ผู้ป่วยโควิดได้นะครับ
ช่วยตันเฟสหรือเปล่า ถ้าไม่ตันก็ไม่เป็นไรนะ
โรงพยาบาลรามาธิบดีและมูลนิธิรามาธิบดีนะครับได้มีการจัดตั้ง
มา เร็ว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 
กองทุนพิเศษที่จะแทนและ
เร็วดิ สวย
น้ำใจของคนไทยทุก
<coughs> มา
ในโครงการป้องกันและช่วยเหลือสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด
ช่วยตันเฟสซะด้วยตามมานี่ตามมา ตามฉันมาตามฉันมา
-19 เพื่อสร้างความพร้อมและปรับโครงการบริหารจัดการด้านต่างๆที่จำเป็นต้องใช้งบประมาณเพิ่มเติมจาก
ตามฉันมา มาที่กล่องมาที่กล่องอ่ะ ฮิว ฮิวดิ เอาฮิวเอาฮิโอเคฮิว
คุณผู้ชมเองนะครับสามารถบริจาคเงินสมทบทุน
กว่าจะฮิวได้ อุ้ย
หรือช่วยสอดส่องโครงการป้องกันและก็ช่วยเหลือสถานการณ์การแพร่ระบาด
มันวางตรงนี้ด้วย มา มันจะมาเอาเราชัวร์นั่นไง
คุณผู้ชมอยู่ที่หน้าจอนะครับบริจาคผ่านไลน์ได้นะครับสามารถบริจาคได้ที่
ฮึบ ฮึบหนีหนีแล้วหนีหนีหนี ไปเลยไปเลยไปเลยไปตีเพื่อน ไปตีเพื่อนไปเลย ไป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 
กันก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนสลับกล่องแป๊บนึง มา ปั่นเครื่องนี้เสร็จเร็ว เพื่อน รีบๆจุกกันจุกให้นานกว่านี้แล้วเดี๋ยวเราปั่นให้ไม่เป็นไรอ้าวลม <coughs> คือนักบวชหญิงตานี้คือแบบล้มเลยนะคือแบบตายเรียบร้อยแล้วถ้าแบบ มาฮิวฮิวฮิวอ่ะอยู่นิ่งสิมา ฮิวในกล่องแดงก็ ฮิวเร็วขึ้นนะมา มันวางตรงนี้แล้วมันจะมาหาเรา มันมาหาเราแน่นอนนั่นไงเอามาจริงด้วยไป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  ฮิวกันก่อน เอามันไม่มาเอาไม่มาโอเคดีมากมา ปั่นกันต่อดูซิว่าเราจะแบบรอดจากตานี้ได้ไหมนะทุกคนเดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้เสร็จ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็แบบปั่นใกล้เสร็จแล้วเราเพื่อนก็โดนไปหนึ่งโอ้โหล้มแล้วด้วยมา ไม่เป็นไร เราจะแบบ จุก ทนไปโอ้โหปั่นเพื่อนอีกแล้วมาไม่เป็นไรเธอไปไปไปเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนเองไป มาเฮ้ยท่ออยู่นี่ไหมไม่มี ท่อน่าจะอยู่ประมาณณด่านโรงงานหรือว่าแบบตรงนี้แหละมา มันฟังเดี๋ยวเราเงียบๆกันก่อนมา โอ้ยฟังอีกแล้ว ฟังอะไรนักหนาโอเคมา ดีแล้วมา เดี๋ยวเราหา อะไรนะหลุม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 อยู่นี่เปล่าหลุมอยู่นี่โอเคดีมากมา ดีมากดีมาก มาปั่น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 โอเค อุ้ยมันไม่เฝ้า มันมาแน่มันมาแน่นั่นไง มีคนไปช่วยมาแล้ว เดี๋ยวเรามันน่าจะแบบ มาปั่นให้เสร็จปั่นให้เสร็จ เราไม่อยากใช้กล้องเลยอะทุกคน คือแบบมันเปลืองอะต้องใช้จุกดีกว่านะ ถ้ามันมาเดี๋ยวเราจะแบบใช้กล่องนี่แหละสโลว์ กล่องตองว่าของเราก็คือแบบจะสโลว์ คนแบบ อะไรอะ ช่างมันแล้วกัน ไม่ต้องพูดแล้ว มา ตอนนี้ hunter ก็แบบไล่หมอหรือว่าไล่ช่างแต่งศพอยู่นั่นแหละแล้วเราก็มาปั่น มาปั่นให้เสร็จ โอเคครับทุกคนตอนนี้เครื่องนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะ แล้วหมอก็โดนไปแล้วหนึ่งทีโอ้โหล้มแล้วด้วยมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเครื่องนึง มีคนจุดสวยสวย มาเหลือกล่องเหลือกล่องเดี๋ยวเราจะใช้กล่องเปิดแบบกล่องเร็วสามารถทำให้เปิดเร็วนะยังไม่ได้จุกเลยอ่ะคือแบบยังไม่ได้ใช้กล่องช้าเลยอ่ะมาไม่เป็นไรนะมา เปิดกันเปิดกันเปิดกันเปิดเปิด ถ้าเพื่อนแบบถ้าช่างแต่งศพไม่รอดก็ไม่เป็นไรนะนั่นไงมันฟังอยู่ให้มันฟังไปเลยพ่อแบบ มันอยู่ไกลจากเรามากเลยตอนนี้ มันอยู่ไกลมาก มา เจอแล้วเจอแล้ว มา
30 นาทีนะครับเพื่อควบคุมเพลิง
โอเค นั่นไงนางมาแล้วนางมา นางมา นางมา วางกล่องไป ไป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 หนีหนี สวย
ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
ช่างแต่งศพน่าจะรอดนะเดี๋ยวดูช่างแต่งศพก่อนนั่นไงรอดจริงด้วยอ้าว
เผาศาลา
รอด
ริมทาง
รอดไหม
ตำบลเกราะบอนอำเภอสายบุรีอีกจุดหนึ่งด้วยนะครับ
ดูก่อน คือแบบตอนนี้แบบไม่ได้จุกเลยนะแบบกล่องช้าก็ไม่ได้ใช้เลยอะใช้แต่กล่องเร็ว
สั่งการให้ทุกอำเภอกำชับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน
คือแบบ เอ้ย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 มันเดินมาเธอมันเดินมานะ
เตรียมความพร้อมนะครับตรวจสอบระบบสาธารณูปโภค
เอามันใช้
ต่างๆเรื่องของความปลอดภัย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ต่าง
ออกไปเลยยืนยันมา โอเคครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับ fokas ด้วยนะ
ๆนะครับเป็นพฤติกรรม
แล้วคือกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วย
สาวแสบ
การกลับมาของน้องจินตรา
ลัก
มา
คนทอง
คือตอนนี้แบบไม่ได้จุกเลยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย
ตำรวจก็ถือว่าทำงานได้เร็วมากนะครับใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงไปจับกุมคนร้ายได้คนร้ายคนนี้นะครับจากการ